สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ก็รีวิวนะครับ มารีวิว ของเล่นแถมขนมกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นของเล่นแถมขนมก็คือ ตัว หุ่นยางลบแคมปัสนะครับผมซึ่งแพ็กเกจแบบนี้นะครับ จะเป็นถุงแคมปัสนะครับแพ็ครวมกับ ตัวยางลบนะครับของเล่นนะครับ ซึ่งจะมีขายเฉพาะที่ในเซเว่นนะครับ ที่ข้างนอกเขาจะไม่มีนะครับผมเขาข้างนอกรู้สึกจะเป็นเหรียญพลังนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ ครับในชุดนะครับจะเป็นเรื่องเอ่อเป็นไรเดอร์ในเรื่องของ Kamen Rider Revice นะครับผมข้างในก็จะเป็น ตัวละครจากเรื่อง Kamen Rider Revice ทั้งหลายนะครับผมก็จะมี Kamen Rider อ่า Life นะครับ Revice นะครับ Jen นะครับแล้วก็ เอ่อ Evil มั้งอ่าแล้วก็ตัว ตัว Love Cop นะแล้วก็พระเอกของเรานะครับ ตัวนี้นะครับผมโอเค เรามาดูกันเลยนะครับถุงนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ผมซื้อมาใส่นะครับ แยกเอาไว้เฉยๆครับ เริ่มตัวแรกกันเลยนะครับ ก็จะเป็น Kamen Rider Revice นะครับผม อ่า นี่นะครับ แพ็กเกจนะครับจะเป็นพลาสติกใสนะครับ ก็ยึดติดกับตัวกระดาษแข็งนะครับ นี่ครับข้างหน้าด้านหลังซึ่งข้างหลังเนี่ยจะเหมือนกันทุกกล่องนะครับ ครับรายละเอียดก็ถือว่าทำออกมาได้ได้โอเคนะครับ ก็เยอะอยู่นะ แต่ตัวสีน้องเขาจะสีดำๆก็อาจจะมองยากนิดนึง คือถ้าใครมีฝีมือในการทำสีนะครับ ผมคิดว่าทำสีแล้วน่าจะดีนะครับ ในคลิปอาจจะ ดูไม่เห็นชัดนะครับ แต่ก็จะได้ประมาณนี้นะ นี่ครับรายละเอียด body ลูกตาเนี่ยก็มานะฮะมาอยู่ ตัวสีเขาจะไม่ได้ทำสีนะครับ จะเป็นแยกสีจากตัวยางเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครมีฝีมือนะครับ ในการทำสีนะ ก็เอาไปทำสีได้ผมคิดว่าทำเสร็จแล้วก็จะน่ารักกันเลยทีเดียวนะครับ ตัวถัดไป Kamen Rider Revice นะฮะ นี่นะครับ แน่นอนแพ็กเกจเหมือนเดิมนะครับ รายละเอียดก็จะประมาณนี้นี่นะครับ รายละเอียดถือว่าเยอะอยู่นะครับ นี่นะครับ ถือว่าเยอะอยู่เลยข้างหลังเหมือนกันนะครับ ถัดมา Kamen Rider Jan นะฮะผมอาจจะเรียกชื่อผิดหรืออะไรก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องขออภัยก่อนนะ แจนหรือแจนุอะไรประมาณนี้เนาะตัวนี้นะครับ พอดีดูแค่ผ่านๆนะครับ ไม่ได้ได้ดูแบบลึกก็เลยจำชื่อไม่ได้นะ นี่ครับรายละเอียดถือว่าทำออกมาได้น่ารักแล้วก็สวยนะ นี่เห็นเข็มขัดเนี่ยฮะ ทำร่องเข็มขัดได้ด้วยเนี่ย ก็ถือว่าถือว่าโอเคเลยทำออกมานะครับ ผมตั้งใจเก็บงานชุดนี้ไว้แบบไม่แกะนะครับ เหมือนตัวเรื่องเซนไต Power Ranger ฮะของแคมปัส เซตนั้นผมก็ไม่ได้แกะเหมือนกันนะครับ ก็เอาไปทั้งแพ็คเนี่ยแหละนะ ต่อไปนี่ครับ คาเมนไรเดอร์อีวิลนะฮะ ใช่หรือไม่ น่าจะใช่แหละนะครับจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ดูลวดลายนี่ที่ตัวเขาก็ทำให้ฮะ นี่นะครับลวดลายที่กางเกงก็ทำให้นะ ไม่ธรรมดานี่ทำลวดลายให้ด้วย นะครับ ใครทำสีได้ผมว่าทำเสร็จแล้วน่ารักกันเลยแหละ ต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นปีศาจของ ของไรเดอร์แจนนะครับ ไรเดอร์เจนไรเดอร์แจนประมาณนี้ นะครับเลิฟคอป นี่ครับ ก็ทำรายละเอียดมาที่หัวมาได้โอเคอยู่ คือมันโอเคในรูปแบบของยางลบนะฮะ คือทำรูปแบบยางลบแล้วรายละเอียดได้ประมาณนี้ผมว่าก็ก็เยอะอยู่แหละ ต่อไป Kamen Rider Live นะครับ นี่นะครับ Kamen Rider Live นะครับผม หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะ รายละเอียดตัวนี่ ถือว่าโอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่นะครับ ก็โอเคครับสำหรับรีวิวในชุดนี้นะครับผมก็มีหกตัวนะครับครับก็เป็นยางลบที่มีหน้าตารูปร่างที่น่ารักนะครับรายละเอียดก็มีมีดีนะครับที่ไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้นนะครับคือมันดีสมราคาของเขานะครับ คือรูปร่างนะครับรูปร่างเขาด้วยความน่ารักแล้วก็ราคาไม่สูงมากนะครับทำให้ให้ของเล่นชิ้นพวกนี้ผมว่าถือว่าโอเคแหละคุ้มราคาอยู่นะ นะครับผมคือตอนนี้ขายอยู่ที่เซเว่นนะครับถ้าใครสนใจก็ลองไปซื้อไปหาดูได้นะครับก็ก็ยังขายอยู่นะครับและยิ่งใครมีฝีมือเรื่องทำสีนะฮะผมดูแล้วรูปร่างมันก็น่ารักอยู่แหละรายละเอียดก็ก็มีมีพอสมควรนะคือถ้าทำได้ทำสีได้ผมเชื่อว่าทำออกมาแล้วน่าจะสวยน่ารักกันเลยทีเดียว นะครับผมหรือจะเก็บอย่างนี้ก็ได้นะผมว่ามันก็ดูดีมันก็คลาสสิกไปอีกแบบไปอีกแบบดีนะ มันก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับก็น่ารักน่ารักดีครับตั้งโชว์ได้น่ารักน่ารักนะครับหรือจะเอาไปรบซึ่งคิดว่าหลายๆคนซื้อไปก็คงเอาไปสะสมนะครับคงไม่ใช้รบกันจริงๆไหม ครับผมก็ ถ้าใครสนใจก็ไปซื้อได้ที่เซเว่นนะครับผม คือก็อยากจะให้อ่า ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับเพราะว่า ค่ายแคมปัสนะครับหรือค่ายของแถมบ้านเรานะครับจะไม่มีของที่เป็นเป็นชิ้นนะฮะเป็น figure หรือเป็นหุ่นหรืออะไรพวกนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นการ์ด สติกเกอร์แหวนพลังอะไรเหรียญพลังอะไรพวกนี้ครับซึ่งแบบเนี้ยนานๆนานๆมาทีฮะ คือส่วนตัวเนี่ยผมไม่ไม่อินกับพวกพวกกระดาษสติกเกอร์หรือ หรือไอแผ่นพลาสติกอะไรประมาณนั้นนะรูปภาพอะครับไม่ค่อยอินเท่าไหร่ พอเจอแบบนี้ไปนานๆเข้าเนาะอืมก็ก็เลยต้องอุดหนุนชุดใหญ่กันไปนะครับก็มีซื้อซ้ำบ้างอุดหนุนกันบ้างนะครับ ก็อยากให้เขาผลิตมาเป็นตุ๊กตุน อยากให้เขาผลิตมาเป็น figure อะไรบ้างมันจับต้องได้แล้วมันดูสวยอะครับ ก็พักๆจากกระดาษบ้างเนาะพักๆจากสติกเกอร์บ้างมาทำประมาณนี้อ่ะก็ผมคิดว่า ก็ดีนะครับอุดหนุนกันเขากันเยอะๆนะครับอุดหนุนเขากันเยอะๆนะครับเขาจะได้ได้ทำของ ของแถมน่ารักน่ารักอย่างนี้มาอีกนะครับผมก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ